สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้นะครับก็เป็นข่าวอีกด้านของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็คือมีสองอดีตผู้ว่าแบงก์ชาตินะครับร่วมกับนักวิชาการแล้วก็คณาจารย์ดังๆระดับประเทศนะครับร่วมกันลงชื่อชงนายกนะครับว่าให้ทำการยกเลิกมาตรการนี้นะครับโดยให้เหตุผลว่ามันจะทำให้เศรษฐกิจประเทศไทยหายนะนะครับซึ่งจะว่าไปแล้วนะครับช่วงนี้ตลาดหุ้นก็ดิ่งเหวนะครับเงินบาทก็อ่อนค่านะครับเขาก็ว่าเป็นผลมาจากนโยบายของรัฐบาลนี้นะครับข่าวนี้มาจากสถานีโทรทัศน์ พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก นะครับสองอดีตผู้ว่าแบงก์ชาติร่วมลงชื่อค้านแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเป็นข่าวของวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสองอดีตผู้ว่าแบงก์ชาติร่วมนักวิชาการคณาจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์ลงชื่อเรียกร้องยกเลิกนโยบายแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทชี้ได้ไม่คุ้มเสียนายวีระไทยสันติประภพและนางธาริสาวัฒนเกตสองอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยร่วมลงชื่อพร้อมออกแถลงการเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกนโยบายแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเนื่องจากเป็นนโยบายที่ได้ไม่คุ้มเสียโดยมีนักวิชาการและคณาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์ เก้าสิบเก้า คนร่วมด้วยพร้อมกับชี้แจงเหตุผลโดยสรุปคือนี่นะครับสองอดีตผู้ว่าแบงก์ชาตินะครับจริงๆแล้วผู้ว่าแบงก์ชาติคนปัจจุบันนี้นะครับก็คัดค้านเช่นกันนะครับซึ่งผมก็เคยทำข่าวไปแล้วนะครับโดยการคัดค้านของผู้ว่าคนปัจจุบันในครั้งนั้นนะครับก็มีข่าวออกมานะครับแทบจะโดนเด้งนะครับเหตุผลก็มีดังนี้นะครับก็คือ หนึ่ง ไม่มีความจำเป็นที่รัฐจะต้องใช้จ่ายเงินจำนวนมากเพื่อกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศรวมถึงไม่มีความจำเป็นที่จะกระตุ้นการบริโภคส่วนบุคคลแต่ควรเน้นการใช้จ่ายภาครัฐในการสร้างศักยภาพในการลงทุนและการส่งออกมากกว่าและการกระตุ้นการใช้จ่ายในประเทศยังเป็นปัจจัยให้เกิดเงินเฟ้อสูงขึ้นมาอีกหลังเริ่มลดลงได้ในปีนี้มาอยู่ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางราคาพลังงานที่สูงและมีแนวโน้มสูงขึ้นในระยะหลังเพราะฉะนั้นการกระตุ้นการบริโภคในช่วงนี้จะทำให้คาดการเงินเฟ้อสูงขึ้นและอาจนำมาซึ่งสภาวะที่ต้องขึ้นดอกเบี้ยในที่สุดก็คือเขาบอกว่าการแจกเงินในครั้งนี้นะครับก็จะทำให้เงินเฟ้อเมื่อเงินเฟ้อนะครับข้าวของก็จะแพงขึ้นเมื่อข้าวของแพงขึ้นดอกเบี้ยก็จะตามมาสุดท้ายคนไทยที่ได้รับเงินคนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับบ้านปลายก็อาจจะเสียหายมากกว่า หนึ่งหมื่น นะครับเหตุผลที่สองเงินงบประมาณของรัฐที่มีจำกัดย่อมมีค่าเสียโอกาสเสมอเงินจำนวนมากถึง ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทนี้ทำให้รัฐบาลเสียโอกาสที่จะลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เป็นต้นซึ่งล้วนที่จะสร้างศักยภาพการเติบโตในระยะยาวแทนการกระตุ้นการบริโภคในระยะสั้นๆซึ่งไม่สมเหตุสมผลต่อการสร้างหนี้สาธารณะให้เป็นภาระของคนรุ่นหลัง สาม การที่ผู้กำหนดนโยบายหวังว่านโยบายนี้จะกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นสิ่งที่เลื่อนลอยเพราะการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการแจกเงิน ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทเข้าระบบเป็นการคาดหวังเกินจริงเนื่องจากการใช้จ่ายของรัฐในลักษณะเงินโอนหรือแจกเงินมีค่าต่ำกว่าหนึ่งและต่ำกว่าตัวทวีคูณทางการคลังสำหรับการใช้จ่ายโดยตรงและการลงทุนภาครัฐ สี่ ไทยอยู่ในวัฏจักรดอกเบี้ยขาขึ้นมานานและการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนี้ก็จะยิ่งทำให้ไทยเสียค่าดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นอีกเพราะก่อนหน้านี้เงินเฟ้อสูงขึ้นการก่อหนี้จำนวนมากทั้งออกพันธบัตรหรือกู้เงินจากรัฐวิสาหกิจหรือสถาบันการเงินทำให้ประเทศจะต้องเผชิญดอกเบี้ยทั้งนั้นหนี้สาธารณะของรัฐอยู่ที่ประมาณ สิบจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทหรือ หกสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เป็นภาระที่จะต้องจ่ายดอกเบี้ยสูงเมื่อต้องจ่ายคืนหรือกู้ใหม่ย่อมมีผลต่อภาระเงินงบประมาณรัฐในแต่ละปี ห้า นโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทสวนทางกับสิ่งที่ควรจะเป็นก็คือหลังจากทั่วโลกเผชิญทั้งโรคระบาดและเศรษฐกิจถดถอยหลายประเทศพยายามลดการขาดดุลภาครัฐและหนี้สาธารณะลงเพื่อสร้างที่ว่างทางการคลังได้รองรับวิกฤตเศรษฐกิจในอนาคตแต่นโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทสวนทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไทยมีรายรับจากภาษีเพียง สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ถือว่าต่ำมากๆ หก การแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทให้ทุกคนที่มีอายุเกิน สิบหก ปีเป็นนโยบายที่ไม่สร้างความเป็นธรรมเศรษฐีมหาเศรษฐีที่อายุมากกว่า สิบหก ปีล้วนได้รับเงินทั้งที่ไม่มีความจำเป็น เจ็ด ไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยการเตรียมตัวทางการคลังเป็นสิ่งจำเป็นภาระการใช้จ่ายด้านสวัสดิการและสาธารณสุขจะเพิ่มขึ้นอย่างมากผู้บริหารประเทศที่มองการไกลจึงควรใช้งบประมาณให้คุ้มค่าและรักษาวินัยและเสถียรภาพทางการคลังอย่างเคร่งครัดด้วยเหตุผลทั้งหมดต่างๆข้างต้นนักวิชาการและคณาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์จึงเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกนโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปเพราะประโยชน์ที่ประเทศจะได้นั้นน้อยกว่าต้นทุนที่เสียไปและสร้างบรรทัดฐานให้มีการแจกเงินเพื่อกระตุ้นให้คนจับจ่ายใช้สอยระยะสั้นๆโดยไม่คำนึงถึงวินัยและเสถียรภาพทางการคลังในระยะยาวและควรทำแบบเฉพาะเจาะจงเช่นผู้มีรายได้น้อยไม่เวียงแหครอบคลุมคนทุกกลุ่มนี่นะครับจากความห่วงใยของท่านที่ลงชื่อคัดค้านมาในครั้งนี้นะครับใจจริงคืออยากจะให้ท่านนายกนะครับยกเลิกมาตรการนี้นะครับไม่มีการแจกอีกต่อไปนะครับแต่สมมุติว่าจะต้องแจกจริงๆนะครับแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับก็อยากให้ท่านนายกแจกให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับอาจจะตัดกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งออกนะครับอย่างเช่นกลุ่มอายุน้อยเกินไปก็ตัดทิ้งหรือกลุ่มที่มีฐานะก็ตัดทิ้งอะไรเหล่านี้นะครับถ้าตัดในประเด็นเรื่องอายุนะครับมันก็ยังง่ายนะครับไม่จำเป็นจะต้องมีการคัดกรองแต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าจะตัดเรื่องเกี่ยวกับฐานะทางการเงินนะครับกรณีนี้ต้องมีการคัดกรองนะครับไม่ต่างอะไรกับบัตรคนจนและสุดท้ายผลที่ตามมาก็จะเหมือนกับอดีตที่ผ่านมานะครับก็คือคนรวยจริงแต่ได้เงินนะครับแต่คนจนจริงดันอดเงินนะครับอะไรประมาณนี้นะครับและนี่นะครับก็เป็นบรรดาผู้ที่ลงชื่อยื่นคัดค้านนะครับมีตั้งแต่อดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับสองท่านแรกนี้นะครับแล้วก็นักวิชาการแล้วก็คณาจารย์มหาวิทยาลัยในประเทศแทบจะทุกมหาวิทยาลัยเลยนะครับผมจะให้ดูรายชื่อทั้งหมดนะครับ ข่าวนี้นะครับก็จะเป็นข่าวตรงกันข้ามกับข่าวที่ผมทำในวันเดียวกันนี้นะครับวันที่เจ็ดตุลานะครับก็คือได้มีการคัดค้านท่านนายกนะครับว่าให้ทำการยกเลิกการแจกเงิน หนึ่งหมื่น นี้นะครับปรากฏว่าท่านนายกประกาศกร้าวเลยนะครับว่าเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่จะทำการยกเลิกมาตรการนี้นะครับหรือแม้แต่จะลดจำนวนคนนะครับก็คือให้แจกเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับอย่างเช่นให้แจกเฉพาะคนจนหรือให้แจกเฉพาะผู้สูงอายุอะไรประมาณนี้นะครับท่านบอกว่าไม่มีทางนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับต้องแจกห้าสิบหกล้านคนอย่างเดิมนะครับคนละ หนึ่งหมื่น ข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐออนไลน์นะครับนายกเก้าเป็นไปไม่ได้ลดแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเหลือเฉพาะกลุ่มนายกเก้ายันเป็นไปไม่ได้ลดแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเหลือเฉพาะกลุ่มชี้เป็นนโยบายที่จะต้องทำบอกอดีตธนาคารแห่งประเทศไทยคัดค้านแค่ความคิดเห็นยังมีกูรูเศรษฐกิจอีกส่วนที่เห็นด้วยซึ่งต้องรับฟังทุกภาคส่วนนี่นะครับท่านนายกเกทับนะครับก็คือทางนั้นเขาก็เป็นนักวิชาการนะครับท่านก็บอกว่าอีกฝั่งท่านก็มีนักวิชาการเช่นกันนะครับซึ่งให้ความเห็นตรงกันข้ามนะครับก็คือกลุ่มของท่านนี้เขาสนับสนุนให้ทำมาตรการนี้นะครับวันที่หกตุลาคมนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงกรณีที่วีระไทยสันติประภพอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคัดค้านนโยบายแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาลว่าเป็นอีกหนึ่งความเห็นที่จะต้องรับฟังแต่นโยบายนี้เป็นนโยบายของเราซึ่งอาจจะนำไปปรับปรุงยืนยันว่าตนพร้อมรับฟังทุกความคิดเห็นรวมถึงความเห็นของประชาชนเมื่อกี้เจอชาวบ้านก็ถามว่าเมื่อไหร่จะได้สักที หนึ่งหมื่น บาทนี่นะครับฝ่ายคัดค้านนะครับท่านวีระไทยสันติประภพนะครับอดีตผู้ว่าแบงก์ชาตินะครับเขาต้องการจะให้ยกเลิกการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้นะครับซึ่งท่านนายกเศรษฐาเขาไม่สนนะครับเมื่อถามต่อไปว่าเป็นไปได้ไหมที่จะทบทวนลดทอนการแจกเงินเหลือแค่เฉพาะกลุ่มนายกรัฐมนตรียืนการเสียงแข็งว่าเป็นไปไม่ได้เมื่อถามว่าความคิดเห็นของอดีตที่ปรึกษาเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยและผู้ที่มีเครดิตทางเศรษฐกิจยังไม่มีน้ำหนักเพียงพอใช่หรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าผู้ที่มีเครดิตทางเศรษฐกิจอีกหลายคนก็เห็นด้วยเราก็รับฟังและให้เกียรติทุกคนเพราะเป็นเรื่องของความคิดเห็นนี่นะครับเขาเรียกร้องมาให้ยกเลิกนะครับท่านบอกว่าไม่ยกเลิกนะครับแล้วนักข่าวก็เลยถามนะครับถ้าไม่ยกเลิกเนี่ยแล้วจะแจกเฉพาะกลุ่มได้หรือไม่เรียกว่าแจกให้มันน้อยลงนะครับท่านก็ยืนการเสียงแข็งอีกนะครับว่าเป็นไปไม่ได้แล้วท่านก็ยังเกทับอีกนะครับว่าผู้ที่มีเครดิตทางเศรษฐกิจที่ออกมาเรียกร้องให้ยกเลิกนะครับทางฝั่งของท่านนายกเศรษฐานะครับเขาก็มีเหมือนกันนะครับและหลายๆคนนะครับก็เห็นด้วยกับทางฝั่งท่านนะครับก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะครับการชี้ขาดจริงๆก็คือตัวท่านนายกเองนะครับถ้าท่านนายกบอกว่าจะต้องทำนะครับใครก็ห้ามไม่ได้นะครับ